โรงงานน้ำตาลคาดการผลผลิตอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ถึงระดับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านตัน ราคาอ้อยพุ่งสูงขึ้น สวนทางกับต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น ราคาปุ๋ยแพงกว่าเท่าตัว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามข่าวสารจากทางโรงงานน้ำตาลนะครับ ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับจะแตะระดับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านตัน และในส่วนของราคาอ้อยนะครับที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งสวนทางนะครับกับต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น และในส่วนของราคาปุ๋ยนะครับที่แพงกว่าเท่าตัวในทุกๆปีเลยครับ ทางประธานกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเปิดเผยว่านะครับ ในส่วนของโรงงานน้ำตาลทรายทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งนะครับ ได้ทำการปิดหีบอ้อยเรียบร้อยแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ครบถ้วนทุกแห่งแล้วนะครับ โดยมีปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตันอ้อย และในส่วนของค่าความหวานอ้อยนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ซี ซี เอส ซึ่งผลผลิตน้ำตาลนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัมต่อตันอ้อยนั่นเองครับ โดยคาดการณ์ว่านะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายปีนี้ โอกาสที่ไทยนะครับจะเห็นระดับผลผลิตอ้อยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านตันอ้อย เนื่องจากนะครับในส่วนของปริมาณฝนนะครับที่มาเร็ว ซึ่งทำให้อ้อยนะครับค่อนข้างเติบโตได้เร็วเลยทีเดียวครับ สำหรับฤดูการหีบอ้อยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า มีอ้อยหีบรวมนะครับ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตัน ซึ่งเทียบกับฤดูการหีบอ้อยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ระดับ หกสิบหกจุดหกเจ็ด ล้านตันเท่านั้นนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับสูงขึ้นพอสมควร แต่ยอมรับว่านะครับในส่วนของกระบวนการหีบอ้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับในเรื่องของการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งต้องพึ่งในส่วนของแรงงานนะครับที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน มาตัดอ้อยสดนะครับ ทำให้การตัดอ้อยนั้นนะครับที่ป้อนเข้าโรงงาน ซึ่งเป็นอ้อยที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งไม่มีการรีดใบอ้อย มีสิ่งสกปรกเจือปนเข้ามามากนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบนะครับต่อเครื่องจักรพอสมควร และทำให้ผลผลิตน้ำตาลทรายในปีนี้นะครับ เฉลี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ราวๆ สิบถึงสิบจุดห้า ล้านตันเท่านั้นครับ ในส่วนของการตัดอ้อยสดนะครับ เฉลี่ยคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับ จากปริมาณอ้อยที่สูงขึ้น ทั้งนี้นะครับในส่วนของแนวโน้มผลผลิตอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับ จะสูงขึ้นสู่ระดับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านตันอ้อย ซึ่งจากปริมาณน้ำฝนนะครับที่มาเร็วและตกต่อเนื่องในขณะนี้นั่นเองครับ แต่ในส่วนของปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับคือผลกระทบจากระดับราคาปุ๋ยนะครับที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะมากนะครับจะส่งผลให้ชาวไร่อ้อยนะครับอาจไม่สามารถใช้ปุ๋ยนะครับเพื่อบำรุงดินเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของอ้อยได้ดีมากนักนะครับ ซึ่งในส่วนของปัจจัยนี้นะครับจะต้องมีผลต่อปริมาณอ้อยเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายซึ่งภาพรวมนะครับยังคงมีปัจจัยบวก จากระดับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกนะครับที่ทรงตัวระดับสูงเฉลี่ยจะอยู่ที่นะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนต์ต่อปอนด์ที่จะเอื้อให้ในส่วนของราคาอ้อยนะครับยังคงอยู่ในระดับสูงกว่า หนึ่งพัน บาทต่อตัน ซึ่งจูงใจนะครับในเรื่องของการเพาะปลูกและการดูแลพันธุ์อ้อยอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ประกอบกับค่าเงินบาทของไทยนะครับที่อ่อนค่ามาอยู่ระดับ สามสิบสามจุดสามสี่ บาทต่อเหรียญสหรัฐนะครับจะส่งผลให้ในส่วนของมูลค่าการส่งออกน้ำตาลทรายของไทยนะครับเพิ่มสูงขึ้น แต่สิ่งที่ต้องติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทิศทางการปรับขึ้นค่าแรงของรัฐบาลนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะครับหากปรับขึ้นย่อมกระทบต่อต้นทุนของการผลิตโดยรวมอย่างแน่นอนครับ สำหรับการคาดการณ์นะครับผลผลิตอ้อยในฤดูกาลหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เบื้องต้นนะครับจะมากกว่าระดับ หนึ่งร้อย ล้านตัน แต่จะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับต้องติดตามสองปัจจัยสำคัญได้แก่นะครับ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยปริมาณฝนที่ตกนะครับจะตกดีต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะหากเจอภัยแล้งซึ่งจะกระทบได้เช่นกันครับ สอง นะครับในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินในการสร้างการเจริญเติบโตให้อ้อยนะครับซึ่งขณะนี้นะครับในส่วนของราคาปุ๋ยนะครับที่แพงกว่าปีที่ผ่านมาเฉลี่ยกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวครับ ซึ่งทำให้เกษตรกรนะครับต้องลดปริมาณการใส่ปุ๋ยซึ่งมากน้อยเพียงใดนะครับโดยต้องยอมรับว่านะครับในส่วนของผลกระทบเรื่องนี้นะครับจะเป็นกันทั่วโลกอย่างแน่นอนครับ สำหรับในขณะนี้นะครับราคาปุ๋ยยังคงไม่มีทีท่าที่จะลดลงแต่อย่างใดนะครับ หากในส่วนของสงครามรัสเซียและยูเครนนะครับยังยืดเยื้อภาพรวมในเรื่องของต้นทุนนะครับที่สูงอาจจะทำให้เกษตรกรนะครับลดปริมาณในเรื่องของการใส่ปุ๋ยลดลงเช่นปีหนึ่งนะครับเคยใส่สองครั้งก็อาจจะลดปริมาณลงนะครับเหลือแค่ครั้งเดียวส่วนการตัดอ้อยสดนะครับในฤดูกาลหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ที่เพิ่งสิ้นสุดนะครับยอมรับว่านะครับมีอุปสรรคพอสมควรเพราะฝนมาเร็วนะครับทำให้รถตัดอ้อยลงไปยาก ซึ่งในส่วนของแรงงานจากเพื่อนบ้านนะครับที่เราต้องพึ่งพิงนะครับก็มีปัญหานะครับในเรื่องของการเข้มงวดในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่ทำให้แรงงานไม่เพียงพอ แต่ในส่วนของภาพรวมนะครับทำได้ดีนะครับในเรื่องของการลดอ้อยไฟไหม้เพราะอ้อยมีปริมาณที่สูงกว่าปีก่อนมาก อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่กังวลที่ทางรัฐนะครับอาจจะต้องปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในช่วงกลางปีนี้นะครับที่จะทำให้ต้นทุนและค่าใช้จ่ายในฤดูการหีบอ้อยนะครับที่สูงขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ